โอ้
อันไปเอา อันนั้นมันมาแล้วเบนมาแล้วก็ปลูก
อันนี้บ่ป้า ได้ได้หกปีบ่คือจักปีแล้ว
หก หกปีนี้ล่ะปีหกละ
อันไอ้ต้นทุเรียนอันนี้นะ
อืม
เอามาต้นเดียวบ่ทีแรก
ไม่ก็เอามาสองต้นผู้ต้นนึงจูบอยู่หัวตาย
โอ
สอง้ต้นอยู่หัวตาย
เออ
ขึ้นต้นเดียว
โอ้ ต้นทุเรียนเนี่ย
อืม
ซาก็เป็นมากปีนี้เนาะ
เจ้าก็เป็นปีนี้
หางหมอนทองเนาะนี่ป้าเนาะ
บุจักบุจักเลยเขาว่ามาปลูกไงพ่อกับปลูก
โอ้ยังแม่นหมอนทองอยู่ป่า คือ มันคือคักแท้ ต้นเดียวหักคักเนาะป้าเนาะ
ห้อยกับมันล้นเหมือนห้อย สาวก็น้อยเพิ่นมันล้น
โอ้
ว่างหัน
เออ
พอดีห้าวกระปันใหญ่ก็กระปันอันมันล้นน่ะ
อืม
จากว่า
สุเจ้าสุเจ้าได้อันเฮ็ดดอกมีหยังคือเขาเฮ็ดในโทรทัศน์บ่ป้า
โอ้ยเฮ็ดก็เป็นอย่างจะลือแล้วเอาไม้ฟอยกวาด
โอ้เฮ็ดไอ้คือในโทรทัศน์ที่เขาว่ามีหยังดอกนะบ่
เออเออ ไปชมเกสรมันน่ะ
อืม เออเออเออที่เขาว่าผสมเกสรน่ะ
เจ้าบุคือเอ็ดนี่พ่อรู้เขาแล้วให้เอาอัน ปีกขนไก่อันนอนๆน่ะวะเฮ้ยเอาอันนี้ก็จะเป็นยังหัวเราอะ
โอ้ลุงลุงเอาไม้กวาดกวาดกวาด <laughs>
ไม่อยากเว้าว่ะ ทีเดียวย้อนนี่แหละ
โอ้
เราเอ็ดแหงบ่แม่นอื่นดอกมันพอไม้กวาดแล้วมันแข็ง
เออ เออเออไอ้ดอกไอ้ดอกหญ้าเฮานี่ล่ะไม้กวาดดอกหญ้า
เออเอาไม้ปล่อย
เออไม้ฟอยเฮานี่
เออ
อ๋อ อ๋อหางามเนาะป้า
ห้อยลายใช่ไหมนะบุนีจะกิน
ไส มันย้อยมาอยู่บ่
น้ำตั้ม น้ำตั้มนี่
โอ
มัน้ล้นกันยังวะ
โอ้ดอกมันล้นบ่คือหมากมันล้น
มากมันนี่ล้นนี่บ่มันล้น
อ๋อ เออ
น้ำมันนี่ล้นหมด
เออ
มันเป็นมะคุงาก็ยังว่ายั่งเท่านี้แหละ
ไอ้หกปีอันนี้เนาะป้าเนาะ
อืม
ป๊าดพุ่นน่ะข้อยสะอ่อนหมากมันหมากมันจะได้คือมันยุ่มมายามอยู่พุ่นน่ะ
จ้า
เนาะ พุ่นน่ะ
มีสองสามน้อยนี่แหละสีใหญ่ๆกับน้อยอยู่ผู้เดียวนั่นก็ใหญ่อยู่อันก็
เออ
นะก็บ่ทันใหญ่ก็เนาะ
อันนี้สุสุเจ้าปิดอยู่บ่ป้าปิดหมากมันอยู่บ่ถ้าสมมุติมันดก
หืม หืม
บ่ได้ปิดบ่ได้เลือกบ่
มันล้นผู้เดียวมัน
โอ้ข้อยนึกว่าสุมันดกแล้วสุเจ้าก็ปิดหมากมันไม่หยัง
บ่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 ได้ต้องมีทุนครบยานอะไรก็ได้ยานมัน
โอ้ ย้านมันผู้จับ
เออ ละน้อยอยู่เทิงๆกันน้อยเดียวก็รอ
เออ
จักที่
แต่ว่าข้อยว่าถือว่ามันเป็นหน่วยใหญ่อยู่ในป่านี่นะ
มันห้าวนี่แล้วเนาะ
เออเพราะว่ามันหน่วยใหญ่เพราะว่าข้อยสังเกตหลายๆหน่วยน่ะ
เอออัน
มันลูกลูกใหญ่อยู่เด้
น้อยนึงนั่น ห้าวนี้เราไปผ้าเบิ่งเป็นโน่นแล้ว
โอ้
เอาจุ่มนี้ให้ที่เป็นแล้วว่าพื้นมัน
เออ เพราะว่าเพราะว่าข้อยว่ามันยังสิใหญ่กว่านี้อยู่เด้
จังบะถ้าเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทรงมันว่า
จัก เดินได้มันสุกแต่เก่า
ก็ตัวนี้ตอนนี้นะนาทุเรียนออกแล้วเดือนนี้
อยู่นี่เนาะ
เออแต่ว่าหมายถึงว่าของเจ้านี่มันบ่รู้ว่าติดลูกตอนใดจังซี่นะมันก็ต้องรอเวลานับไปคือ
อืม
คือไอ้มังมีนี่ล่ะเว้าง่ายๆไปค่อยว่า
อืมอืมอืม
แต่ว่าหาก
ไม่ก็บ่แม่นได้เดินนึงว่าบ่จะติดมานี่
แต่ว่าหากคักเนาะป้าเนาะ ไอ้เจ้าเวลาเจ้าเอาใส่จะเอาหยังใส่เนี่ยป้า
บ่ได้เอา
ไอ้บำรุงดินน่ะ
ปุ๋ยปุ๋ยนี่
ใส่โอ้เจ้าออมเลยบ่
ออม เออ
ออมบริเวณนี่
เออใบมันตกใส่ก็ขีดออมแล้วก็เอาโหยโหยใช่ อัน
อ๋อ
บำรุงมากมันนั่นไอ้ไปเอามาว่านเลย
เอาปุ๋ยนะบ่
อืม
ปุ๋ยสูตรสูตรสิบห้า สิบห้าหรือว่าสิบหก สิบหก
รู้จักกับมัน
โอ้แต่ว่าเราหากเอาปุ๋ยมา
นักอย่างอยู่อันบ่ทันได้ว่านหมดติดมือว่านเท่านึงมันบอก
อ๋อ เออเออ
ว่านแล้วก็เอาหดแล้ว
ปลูกสองต้นได้ต้นเดียว
สามมาหักตายสอง
เออปลูกสามต้นได้ได้ต้นเดียว แม่สันนี่ได้สามเนาะป้าเนาะ
อืม
มันไอตัวที่มันตายมันใหญ่หรอบ่ป้า ตัวที่มันตาย
ให้เพียงหูเข้า
อืม
เพียงหูเข้าผมเขาทาบกิ้งเนาะมันก็บ่ได้สูงก็โดแหละ
เออเออ โอ้
แค่นี้แหละ
เจ้าหลลักได้ทุเรียนเนาะ อยู่เหินเนาะสบายเนาะป้าเนาะ
เออ อืม
บ่แม่นว่านะเขารถพระเดียวหาซื้อกินว่าซั่นสู่เจ้าเราได้ต้นทุเรียนสู่เจ้า
อืม จังว่าจะ
คือคักแท้
ให้ได้กินกับใครเสียหรอก
โอ้ยข้อยว่ามันสิได้กินอยู่เด้เพราะว่าเพราะว่าหน่วยมันใหญ่อยู่ได้ป้าน่ะ
การมันก็สมบูรณ์เนาะ
เออมันสมบูรณ์เด้เบิ่งแหน่ต้นมันน่ะ
เออ
พู้มันฮอดพู้นน่ะเนาะ
อาคาว่าเรื่องปีนี้นั่น คันมันได้กินผลมาแล้วนั่นให้ตัดปลายมันค่ะว่า
โอ้ให้ตัดปลายมันออก
เออบ่บ่ให้มันสูง
เป็นเป็นหยัง โอ
ให้มัน้ตากออกสินะ
บอกโอ้ให้มันออกแบบว่าข้างๆจังซี่บ่ป้าเออ
อืม ถ้ามันตัดบ่ได้ไปบ่ขึ้นตัดได้เลย
ให้
ขึ้นบ่ได้
ต้องต้องให้ลูกมันน่ะนะสักก้อนมั้งจะตัดเฮาเอาลูกมันสักก้อนค่อยว่า
เออให้กินลูกมันก็เขาว่า
เออ จะตัด
อืม
เพราะว่าตามปกตินี่เบิ่งเนี่ยที่มักทุเรียนจะได้คือยำยางอยู่ป่ะคอยสะอ่อนแทนเจ้า
ไม่ ว่าจะให้มาทายว่ามันเหลือเยอะเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเออพุ่นน่ะ
หลายแท้ว่าหัน
ป๊าดมักทุเรียนมันบ่แม่นธรรมดาเด้เพราะว่า เออถ้าสมมุติว่าเป็นสวนใหญ่ก็ยังใครเนาะอันนี้ผัดปลูก
กกเดียวเนาะ
อยู่เฮือนก็ยังได้กินเนาะบ่แม่นว่า <laughs> ยังพิลึกอยู่พุ่นน่ะ
ข้อบัน เที่ยวเบิ่งเงามันยันมีบงมีแม่งเจาะนี่แล้ว
อ๋อ เออ
ว่าหันนี่มันขึ้นตัวนี้ นี่นี่
โอ้
จนน้ำย้อยออกมา เอาปูนมาลอด
เออปูนขาวนำบ่ป้า
อืมนั่นแหละมันยังขาวฮะ
โอ้ตะกี้น้ำมูนี้มันก็จับหมดบ่ป้าน้ำมูนี้ดอกมันน่ะ
เออ
น้ำมัน
แม่นมาเหลือวางหัน
อ๋อ พุ่นน่ะ
นี่มันมันล่นควันมัน
โอ
นี่นู่นนี่หน่วยใหญ่แหละมันล่นนะ
้ อันนี้มันล้นบ่แม่นซุเจ้าปิดบ่
บ่ล่น
อืม
ผู้เจ้าเพิ่นมาเพราะผ้าเบิ่งอยู่โอ้ยเป็นโน่นแล้ว
เออ โอ้อยากอยากเก่งอยู่ปลูกทุเรียนได้แถวบ้านเฮาบ่แม่นว่าหยังดอก
เออ
เพราะว่าบ้านเฮาน่ะยากอยู่เดะอยากปลูกทุเรียนได้
คันเว้าพื้นมันก็เฮ็ดบ่อนสวนอีหลีก็บ่ได้ใหญ่กระโดดได้เนาะ
เอ้ยก็บ่ใหญ่กระดอได้ป่าซ้ำลูกทั้งเทิงนั่นล่ะ
ห้าวนี้ล่ะอืม เออเออ
น่ะลูกใหญ่ทั้งเทิงน่ะป่าตัวนั้นอันนี้มันยังทันได้แก่
อืม เออยังเขียวอยู่เนาะ
ค่อยเบิ่งน่ะเออมันยังเขียวอยู่
ยัง
เบิ่งหนามมันก็ยังทันได้อันนั้นอยู่นั่นน่ะยังทันได้แก่คัก
กาบเขียวอยู่ เออ อืม
โอ้ค่อยค่อยกายมามื้อใดบุนี่ค่อยเหลียวมาเบิ่งเอ้าคือคือมักทุเรียนแท้ข้อยว่าจังซี่ล่ะ
เออไผมากระทงเฮ้ก็ได้บักทุเรศน่ะห้อย
เออ คือได้มักทุเรียนเนี่ยข้อยว่าจังซี่ล่ะ
ก็ได้แล้วปลูกว่ะแม่นเมื่อแหละควันมันล้นนะมื้อนี้
เพิ่นน่ะ อ๋อเป็นตาสะออนอันนี้เบิ่ง
งานนี้แหละมันเป็นก้อนงู
โอ้งานงานไอ้งาไอ้ที่มันจับน่ะบ่ป้ามันเป็นก้อนหมู่น่ะ
เออ เออ
อืมเบิ่งเบิ่งดอกมันมันก็เพิ่งร่นเนาะป้าเนาะไอ้ดอกมันทางนั้นว่ะแม่นสายมันก็สิดกไปอีกเพราะว่ามันเป็นปีแรก
อืม เขาว่านั่นคันอันใส่ปุ๋ยนะมันเห็นดอกนี่โอ้ยใบอ่อนมันพุ่งเขาว่าให้ลิด
โอ้ไอ้ไอ้
ยายมันแย่งกินอาหาร
ใบอ่อนจังซี่บ่ป้ามันโป่ง
เออใบอ่อนนั่นนี่นั่นนี่
อืม
เขาว่าให้ลิดทิม
เออคือบ่เอาไว้เลยบ่จังซั่นน่ะ
เออ มันมันจะบ่แย่งอันปุ๋ยเขาว่าไม่เอ็ดหรอวะ
อ๋อ เออ
ปล่อยธรรมชาติ
อันนี้คือธรรมชาติเลยเหรอเนาะบ่ได้เฮ็ดอันนั้นยาก
เฮ็ด อืม เออเฮ็ดพยานมันตายนี่แหล้วมันยานมันผิดมันนี่แหละบ่บ่ตองบ่สูนหยังวะ
อืม เออโอ้หกปี
อืมหกปี
อันนี้
ปีหกเนี่ยปีเป็นนี่
โอ้ปีหกปีเป็น
อืมห้าปีเต็มปีหกละอันนี้
อืม เออได้กินเนาะปลาบ้านเฮาหกปี
ปีปีโควิดแห้งๆอะไรเอามาปลูก
ปีเป็นแรกๆบ่โควิดเป็นแรกๆโอ
อืมปีเออปีนั้นล่ะ
้
ก็ห้าปีหกปีแล้วเนี่ยมั้งเนาะ
เออๆๆโอ้อยากอยากบ้านเฮานี่ปลูกยากว่าเว้าก็เว้า
นะ
ข้อยสักก็เฮ็ดเรือนเจ้านี่ล่ะเว้าง่ายๆไปที่ปลูกในเรือนน่ะ
เออ เออ
ที่ปลูกในเรือนแต่ว่าในสวนเขาน่ะมีอยู่เนาะไอ้บ้านโคกน่ะเว้าง่ายๆไป
อืมอืมอืมเป็นสวนอ่ะ
แต่ว่าอันนี้เฮาปลูกในเรือนนี่ปลูกสามต้นได้ต้นหนึ่งนี่โอ้ก็เก่งแล้วเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้อันนี้
เออเก่งแบบเยอะ เขาว่าจังซั่นแล้ว
หอยอีหลีเด้สร้างค่อยปลูกออกมายังบ่คืน
หมอลูกนั่นโอ้ง่ายเลยหมอมือนั่นตาย
เก่ง เออมันอยากมันอยากตายได้ป่า
อืม
อันนี้เก่งอีหลีอยู่บักเนี่ย
ไป ครบยานนี่แหละนี่ก็ให้เว้าพยานหรือว่าจะต้องอีกสูนมัน
เออ เออเบิ่งๆ
ว่าพื้นมันนั่นงานนี้นะให้เอาออกว่ะ
เป็นหยังปลาคือเอาออก
มันที่เดี๋ยวพูด
โอ้เขาว่าน่ะ
อืม
ต้องต้องเฮ็ดห่างๆจังซี่บ่
เออ
ตามปกติ
ให้แดดช่องมันเขาว่านะ
อ๋อ
ตามเขาว่าได้ที่เขาเอ็ดน่ะ
เออๆๆๆ
ถามใช่บ้านโคใช่เขาพูดเขาละ
เออที่เขาปลูกน่ะบ่ป้า
อืม
เบิ่งแหน่ป๊าดบักทุเรียนจั่งใดคือคักแท้
แวะมามันตัดอีกได้ไอ้ลักว่าอันนี้
โอ้ไอ้ที่ไอ้ซ่อมกิ่งมันนี่บ่ป้า
เออ
ซ่อมกิ่งอะน่ะ
ตะกี้มันมี
เออ
อยู่ใจมันตัดก็ตัดออกมันเบิ่งมันห้างนะ
เออโอ้ปีนี้สุดทางกินแล้วเนาะป้าเนาะ
<laughs> นี่ควันนี่ก็รุ่น
เออ